เล็กน้อยเขาหยุดโรงเรียนหลายมืออยู่แต่สิมือสองสามมือสี่มือผู้หลังสิกลับ
นี่นี่มาไปนี่มาไปนี่
ไปทางนี้มั้งหั่น
เพิ่นบักส้มโอเพิ่น
เออ หวานหวานบ่ล่ะนี่
บักส้มโอ
มันก็มากน้อยจะมามา
มันนั่นแหละนี่
สิ โอ้เพิ่นมาบอกโกมาขุดเนี่ย อยู่ไสกา
เอาเกี่ยวมาสางออกเบิดแล้วไง
นี่ ก็ว่าตกไปอีกโอ้ยสามสี่หยุมหนึ่งต้นน่ะ
นี่แม่เราเอาเกี่ยวสางออกบักหลาย
อ่ะนี่โอ้มันทีโพดเนาะ
มันทีโพดแล้วเอาเกี่ยวสางออก
โอ้ <laughs> ว่ายังถึงยังวะเดี๋ยวไปเบิ่งกาบอกโกคนเป็นตลกบ่พันนะ
มือเศร้านี่แล้วเอามาสางออกมือเศร้านี่ดิ
นี่แม่นอีหลีนั่น
อืม แล้วว่ามันนั่นมันล่มแล้วก็เลยเอาเกี่ยวมาสางออก
โอ้ยมันเหี่ยวมัน
หน้าหน่อยพ่อโก้
มันอันขี้อีหลี
<laughs> ปลูกที่ไรต้นเขาจ้อยบ่นี่
มันบานที
แล้วมันอยู่ห่ม
พ่อโก้ปลูกกาไว้ถ้าไปดำหน้า
เออ
ตามแล้วไปนี่
ฮะ
ตามเบิดแล้วไป
ของเรานี่แหละแล้วเอาสองมัดจำนี่น่ะ
<laughs>
วันโพด
มันอยู่ห่ม
เขาเจ้า
มันอยู่ห่มซึ่งมันอันวันทีมันได้อ่อน เอาว่ามีนกไม้ติ
น้องใหม่กันหาชูมือ
ผมไปนี่
ดีขึ้นมานี่มันยังง่ายก็มองหัน
เอาเด็กไว้ใส่ล่ะ
พาผู้เฒ่ามาออกกำลังไก่ <laughs> ใส่ละหน่อไม้
อยากไปเนาะอยากเห็น
<laughs> เอานี่เด้ นี่ไหม
นอนน้อยนึง
<laughs>
อืมบ่คันมีคนตะกี้เพิ่นมาแขนอยู่นี่เด้เนาะเพิ่นเลี้ยงเนาะ
เป็นตามาเปิ่นปูอัน เป็นตามาถางออกอันนอนเล่นดีแต่ว่าเป็นตายุ่ง
ตะกี้มาตะกี้มาแขนนอนอยู่นี่ล่ะนี่ ห่มไผ่นี่ เพิ่นก็ไปเฮียนเพิ่นก็แปลนนี่เนาะ
ค่ะ
ทำเป็น